นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อันนะ ปานะ เภสัชเชสุ โยยัง อิจฉติ ตัสสะตัง ยะกิจ ฉิตะเมวะ สัมปัชชติ อันนะ ปานะ เภสัชเชสุ โยยัง อิจฉติ ตัสสะตัง ยะกิจ ฉิตะเมวะ สัมปัชชติ อันนะ ปานะ เภสัชเชสุ โยยัง อิจฉติ ตัสสะตัง ยะกิจ ฉิตะเมวะ สัมปัชชติ อันนะ ปานะ เภสัชเชสุ โยยัง อิจฉติ ตัสสะตัง ยะกิจ ฉิตะเมวะ สัมปัชชติ อันนะ ปานะ เภสัชเชสุ โยยัง อิจฉติ ตัสสะตัง ยะกิจ ฉิตะเมวะ สัมปัชชติ อันนะ ปานะ เภสัชเชสุ โยยัง อิจฉติ ตัสสะตัง ยะกิจ ฉิตะเมวะ สัมปัชชติ อันนะ ปานะ เภสัชเชสุ โยยัง อิจฉติ ตัสสะตัง ยะกิจ ฉิตะเมวะ สัมปัชชติ อันนะ ปานะ เภสัชเชสุ โยยัง อิจฉติ ตัสสะตัง ยะกิจ ฉิตะเมวะ สัมปัชชติ อันนะ ปานะ เภสัชเชสุ โยยัง อิจฉติ ตัสสะตัง ยะกิจ ฉิตะเมวะ สัมปัชชติ